ต้นไม้สวยสวยเลยค่ะ วันนี้เรามาดูต้นนี้นะคะ จากต้นที่ว่ามันกำลังจะตายแล้วเรามาปลูกบำรุงใหม่งามงามเลยค่ะ ดูสิ งามมากเลยทุกคน ต้นนี้ขึ้นงามงามเลยค่ะ ต้นเนี้ยเนี่ยแต่แตกหน่อออกมางามงาม ดูสิ แตกหน่อออกมาอย่าง นี่ แตกหน่อเล็กออกมาอย่างเห็นไหม แตกงามงามจาก ต้นกำลังจะตายแล้วเราก็เอามาปลูกมาบำรุงใหม่ ดูสิ แตกหน่อเต็มเลยนี่ หน่อที่แตกมาใหม่นี่ขึ้นงามงามเลยค่ะ งามมาก วันนี้เรามาดูกันว่าเขาแตกหน่อมาอีกกี่ต้น ดูซิว่ามันมีแตกหน่อมาอีกไหม นี่อีกต้นหนึ่งต้นน้อยๆกำลังจะโตเลย ใช่ไหมต้นไม้ที่น่ารักของฉัน นี่ต้นเล็กเพิ่งจะงอกออกมา เราจะเพาะไปเรื่อยๆ น่าจะได้เยอะอยู่ แล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งต้นน้อย แตกหน่อออกมาเองค่ะทุกคนนี่ดู เห็นไหมตรงนี้ก็มีต้นหนึ่งข้างใน แตกหน่อออกมา สวยสวย
ลักกี้ตังมันสุดแล้ว
สวยสวยค่ะทุกคนแตกหน่อออกมาสวยสวยต้นไม้ ต้นไม้สวยมากเลยดกดกดีจัง ดูสิสวยงาม สวยทุกใบเลย เจริญเติบโตดีจังเลยลูกเอ้ย สวยมาก ใบก็สวยสวย ดูสิ ดูใบ ใบสวยสวยสวยมากเลย นี่ต้นแค่นี้เอง แต่แตกหน่อออกมาเยอะมาก นี่ช่อนี้สวยสวย ช่อนี้สวยมากเลย